หนูน้อยไม่สนนักร้อง มุ่งถ่ายอย่างอื่น แซ็ค ชุมแพยังลงเวทีมาดูด้วยความสงสัย กลายเป็นคลิปไวรัลที่ทำเอาชาวเน็ตเอ็นดูไปตามๆกัน เมื่อผู้ใช้ TikTok บัญชี แอทไซน์ เปียโน อันเดอร์สกอร์ ปิก ซึ่งเป็นคุณแม่ได้โพสต์คลิปพาลูกชายมาดูคอนเสิร์ตของแซ็ค ชุมแพนักร้องชื่อดัง ที่มาเปิดทำการแสดงอยู่บนเวที แต่สิ่งที่หนูน้อยรายนี้มุ่งมั่นถือโทรศัพท์มือถือถ่ายอยู่นั้นดันไม่ใช่นักร้องดัง ในคลิปจะเห็นว่าขณะที่แซ็ค ชุมแพนักร้องชื่อดังกำลังร้องเพลงอยู่นั้น เจ้าตัวยังเดินลงจากเวทีมาดูด้วยความสงสัยว่าหนูน้อยถ่ายอะไรอยู่ ซึ่งเมื่อเห็นว่าหนูน้อยถ่ายอะไรก็กลับขึ้นไปเวทีแล้วพูดว่า โห ถ่ายแต่แดนเซอร์จริงจังด้วยนะ ทำเอาผู้ชมต่างขำไปตามๆกัน แต่สุดท้ายหนุ่มน้อยรายนี้ก็ได้ถ่ายคลิปนักร้องดังระยะประชิด เพราะเป็นจังหวะที่แดนเซอร์ไปเปลี่ยนเสื้อผ้า หลังคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป ชาวเน็ตก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย ทั้งแซวหนูน้อยว่าคุณพ่อฝากมาถ่ายใช่ไหม และแซวแซ็ค ชุมแพว่าสุดท้ายต้องยอมขึ้นเวทีไปเพื่อจะได้อยู่ในกล้องน้อง ทั้งนี้คุณแม่ของน้องยังลงคลิปฝีมือหนุ่มน้อยรายนี้ที่แสดงให้เห็นว่าเจ้าตัวมุ่งมั่นถ่ายแต่พี่ๆแดนเซอร์อย่างจริงจัง ขนาดนักร้องดังเดินเข้ามาใกล้ยังไม่สนใจแม้แต่น้อย ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากสนุก ดอทคอม ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ